ทำอะไรกันวันนี้
ฝากอะไรครับฝาก
ฝาก
อันนี้มันเป็น MyStandin รายการ
ฝาก <laughs>
พูดดิ
ครับผมก็ฝากซี
<laughs> ชอบอับมาก
ฝาก
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง MyStandin ตัวนายตัวแทนด้วยนะครับ on air ทางแอปพลิเคชัน iQIYI และ www.iq.com นะครับ ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มนะครับ มาเจอพวกเราได้เสมอนะครับ
พี่โซจะเข้ากล้องก็เข้าค่ะอย่ามายึกยักยึกยัก
ไวมาก
ไม่เข้าให้เขาอยู่ด้วยกันสองคนแล้ววันนี้มาทำอะไรคะคนดี
หนู ทำไมอ่ะ
วันนี้มา
เปิดกระเป๋าครับ
เปิดกระเป๋า
เออ
อัปเดตกระเป๋าเรียกว่าอัปเดตกระเป๋า
จำไม่ได้
อ่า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 
ดีกว่าว่าเปิดกันมาเยอะ
โอ้
ใช่ครับ
ครับผมอัปเดตกระเป๋าครับผม
เออ
วันนี้พี่อัพเอากระเป๋ามาเล็กมาก
ครับ เพราะว่าเพิ่งเอาไปซ่อมมาครับก็เลยอาจจะมีของน้อยหน่อย
เออ
เออไม่น้อยนะครึ่งชั่วโมงไหมคะคุณโซ
เออ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงอยู่ค่ะ
อย่า
ส่วนคุณภูมิเองก็มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครึ่งชั่วโมงอยู่อะ
ในกระเป๋าคือเป็นศาลเจ้าได้เลย
สัญเจ้าที่หนึ่ง
สามารถวางแล้วก็ตั้งโต๊ะว่าจุดธูปได้เล่ย
ใช
นี่เอาออกแล้วนะ
ก็คือ ฮะจริงๆมีก่อนนะ
เอาออกแล้ว
จริงเหรอ
นั้นมีเยอะกว่านี้หรอ
มีครับ
แกพกทำไมแกกลัวอะไร
ไม่ได้กลัวก็คือแบบว่า นั่นแหละครับก็คือแบบเวลาไป
อยู่ใกล้อุ่นใจ
ใช่ครับเวลาไปทำบุญหรืออะไรใดๆก็จะมาเก็บไว้แต่บางทีมันก็ เยอะไปหน่อย
อืม
ครับผม
ก็แบบกระจายไปอีกกระเป๋าหนึ่ง
เออก็มีหลายกระเป๋า
ใช่ครับ
แชร์ว่า
ใช่แชร์กัน
ท่านนี้ก็ดูแลกระเป๋าใบนี้ท่านนี้ก็ดูแลกระเป๋าใบนี้เออ
เออโอเค
เลิศเกิน
เสาร์นี้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
เออขอบคุณค่ะ